คือนั่งดูแล้วผมก็หิวอะคุณผู้ชมครับในช่วงไอเดียไอดูวันนี้นะคุณผู้ชมครับก็คือว่าเรามาตามคำเรียกร้องครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ชาเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
สำนักนายกรัฐมนตรี น้ำเพื่อชีวิตและความสุขของคนไทยทุกคน
อะไรที่ในจังหวัดเขาบอกว่าเด็ดดวงเนี่ยผมก็ search Google ปัง ร้านนี้ขึ้นครับนี่คือกุ้ยช่ายเจ๊อิมครับอยู่เกาะขนุนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ผมต้องแนะนำนะฮะนี่นะฮะคุณสุภาพันธ์นะครับเจษฎาไพศิษฐ์นะครับเจ๊อิมเจ๊อิมขายมานานยังไง
ขายมา ยี่สิบสอง ปีนี้แล้วค่ะ
มันเริ่มต้นได้ยังไงอะกุ้ยช่าย
อ๋อ เริ่มต้นด้วยที่มีอาจารย์เขาทำอยู่ดั้งเดิมนะคะ แล้วเขาเขาหยุดทำไป
อ๋อ
แล้วจิมเลยขอให้เขาสอนให้
ทีนี้พอมาทำเท่ากับว่าสูตรที่ได้จากอาจารย์มาจนถึงวันนี้ก็ก็คือสูตรเดิมมาตลอดป่ะครับหรือว่า
ก็มีเปลี่ยนแปลงบ้างอะค่ะ
อ๋อเปลี่ยนแปลงเพราะแปลงเก่าที่ใช้มันบานใช่ไหมเลยอ๋อไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ
เราเปลี่ยนตรงไหนบ้างครับ
ปตก่อนนี้หนมก็จะลูกใหญ่กว่านี้เยอะนะคะแป้งก็จะหนากว่านี้
อ๋อ
หลังมาลูกค้าก็บอกเออชอบแบบนี้แบบนี้แล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ
อ๋อ
พอเมื่อเริ่มต้นจิมก็ขายด้วยวันละห้าสิบลูกเองทำ
อ๋อ
ขายได้มั่งไม่ได้มั่งนะคะ
ทีนี้วันนี้วันนี้ผมเดินทางมาครับก็คือว่ามาขอเรื่องเคล็ดลับเพราะว่าหลายๆคนที่ทำอาชีพนี้อยู่จะได้เออลองดูซิทำไมเขาถึงแบบมีคนพูดถึงเขาเยอะจังเลยอย่างเงี้ยจะได้แบบเอาไปลองทำบ้างเจ๊อิมครับกุ้ยช่ายเราเนี่ยลูกเล็กลง
อืม ค่ะ
ปริมาณไส้เราเท่าเดิมไหมครับ
ก็ปริมาณไส้เราใส่ใส่เต็มที่อยู่แล้วค่ะ เคล็ดลับก็คือของเราแป้งจะบางนะคะ แล้วแป้งเราก็จะนุ่ม เวลาเข้าเข้าไปในปากเนี่ยลูกค้าก็จะบอกว่าถึงแม้จะนุ่มก็ยังยังมีเคี้ยวอยู่ว่ารู้ว่าเป็นแป้ง บางครั้งที่อื่นอะไรเงี้ยแป้งนิ่มก็จริงเข้าไปในปากมันก็เละไปหมด
อ๋ออันนี้คือแป้งบาง
แต่ของเรา ค่ะ
นิ่มแต่คือเข้าไปในปากมันก็ไม่ได้ละลายจนเละอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังได้มีโอกาสเคี้ยวแป้งบ้างเคี้ยวไส้กุ้ยช่ายบ้าง
ค่ะ ค่ะใช่ ค่ะ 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 ก็มีตรงนี้ลูกค้าก็จะบอกเรามาว่าตรงนี้จุดนี้เป็นอย่างนี้นะคะ ลูกค้าก็แนะนำเรามาเรื่อยๆค่ะ
อ่า โอ้วันนี้ขายเราขายมีกี่ไส้ครับเจม
ขายจริงๆมีสามไส้นะคะ มีไส้กุยช่ายหน่อไม้แล้วก็เผือก
ความยากง่ายในการทำมันแตกต่างกันไหมครับ
แต่พวกหน่อไม้กับเผือกต้องผัดนะคะ กุยช่ายเป็นกุยช่ายสดค่ะ ไม่ได้ผัด
เราเปิดปิดอะไรยังไงขายยังไงบ้างครับเจม
ก็เริ่มกันตั้งแต่เช้านะคะ บางทีก็บ่ายๆหน่อยค่ะ บางทีก็โทรมาสั่งแล้วได้เย็นหน่อยแล้วก็เก็บให้ <laughs> ค่ะ
อ๋อ สมมุติผมซื้อกลับไปฝากเพื่อนนักศึกษาผมเงี้ยครับผม
ค่ะ
มันเก็บได้กี่วันนะครับเจม
ถ้าใส่ตู้เย็นก็เก็บได้สองสามวันนะคะ
แต่หลักๆอันนี้ก็คือมันเป็นของสดที่พอสั่งเสร็จก็คือควรจะแบบรีบกินภายในวันนั้นเลย
ค่ะ
โอ้โห ตามความเรียกร้องครับผม อันนี้ผมขออนุญาตลองแบบมันไส้กุ้ยช่ายก่อน <laughs> กุ้ยช่ายเจ๊อิมเกาะขนุนพนมสารคามฉะเชิงเทรา อืม หย่อน เราเคยสงสัยไหมฮะวันหนึ่งถ้าเราอยากประสบความสำเร็จหรือมีชีวิตในการเป็นคนที่ทำมาค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของอาหารหรือใดๆก็ตามแต่แล้วเราจะประสบความสำเร็จ ลองฟังเจ๊อิมแนะนำครับ
ค่ะ อันดับที่หนึ่งก็คือวัตถุดิบที่เรามาทำเนี่ยต้องใหม่ต้องสด คือจิมก็จะซื้อของดี คือการค้าขายมันไม่ได้ขายแค่วันสองวัน จิมก็ใช้เวลามาเป็น ยี่สิบ กว่าปีกว่าจะถึงวันนี้นะคะ และขอขอบพระคุณทุกท่าน ลูกค้าทุกท่านด้วยค่ะ ที่อุดหนุนจิมมาตลอดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ผมสรุปนะฮะก็คือว่า ผมก็จะมาพนมสารคามแล้ว ในมื้อที่เป็นของกินเล่นน่ะผมแนะนำมาหาเจ๊อิมเพราะว่ากุ้ยช่ายอร่อยแต่ต้องรบกวนโทรสั่งมาก่อน
ค่ะ
นะครับอย่าปัญญาอ่อน รบ คือผมว่า ในวันหยุดสบายๆถ้าจะเป็นของกินเล่นนะครับคุณผู้ชมครับคือผมแนะนำเจ๊อิมครับแต่โทรสั่งมาก่อนนะครับอยู่ดีๆขับรถมาจอดแล้วสั่งเลยอย่าทำ อย่าทำครับรับรองว่า ช้าแล้วคุณจะไม่ได้แน่ๆแต่ถ้าโทรสั่งมาก่อนจะมีการล็อกสเปค มาถึงเรารับเลยแล้วก็กลับไปเลย happy ครับวันนี้ขอบคุณเจ๊อิมเป็นอย่างมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ทั้งหมดนี้ขออนุญาตใส่กล่องให้หน่อยครับผม
ได้ค่ะ
<laughs> โอ้ยกุ้ยช่ายติดฟันแล้ว โอ้ยบ่ายๆนี้ของกินเต็มเลยฮะในช่วง ไอเดียไอดูครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมเดินทางมาที่อำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ชาเชิงเทรามีมากกว่าที่คิด แหล่งวิถีชีวิตและอารยธรรม
สำนักนายกรัฐมนตรี น้ำเพื่อชีวิตและความสุขของคนไทยทุกคน
วันนี้เรามาตามคำถามที่เกิดขึ้นในใจตั้งแต่สมัยวัยรุ่นแล้วว่าถ้าวันหนึ่ง ผม จะจะ retire ตัวเองแล้วออกไปทำอาชีพที่อยู่ในฝันก็คือว่าเป็นร้านกาแฟแล้วก็เป็นร้านเบเกอรี่คำถามคือเหล่านี้จะเลี้ยงตัวเองได้จริงหรือเปล่าไอเดียไอดูวันนี้มีคำตอบเลยครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านแล้วครับคุณวัชรีโอสถานนท์ครับคุณผู้ชมครับเจ้าของร้านพนมเบเกอรี่ครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณเก๋
ค่ะ
คุณเก๋ โหเนี่ยน่ากินหมดเลยคุณผู้ชมครับดูดิฮะแต่ละชิ้นแต่ละอันเดี๋ยวผมขออนุญาตก่อนเลย ขออนุญาตนี่อันนี้โอ้โห เดี๋ยวก่อนคุยนะครับเดี๋ยวค่อยคุยเดี๋ยวค่อยคุย
มันมีวิธีกินค่ะพี่ออฟ
ยังไงอะ
พี่ออฟเราไม่ใช้ส้อมค่ะพี่เราดึงมาเลย
อ๋อเหรอ อ๋อดึงมาเลย
แล้วเราก็กัดเลยค่ะพี่
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูไส้ก่อนนะ โอ้โห โอ้โห ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชม พนมเบเกอรี่ก็ให้ไส้เยอะมากเลยคุณเก๋ผมถามหน่อยวันนี้มาตามความฝันเลย
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่ง คนเราจะประกอบอาชีพทำเบเกอรี่ทำกาแฟเงี้ย มันเลี้ยงตัวเองได้จริงไหม
เลี้ยงได้ค่ะแล้วก็เลี้ยงครอบครัวได้ด้วยค่ะ ที่รายได้เนี่ยคนอื่นอาจจะคิดว่าน้อยค่ะแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้น้อยเลย
ไม่ได้น้อยเลย
ไม่ได้น้อยเลย
คือแต่ว่าต้องอยู่บนพื้นฐานความตั้งใจจริง
ใช่แล้วก็ความเอาใจใส่ลูกค้า
ต้องถามแล้วว่าพนมเบเกอรี่เริ่มต้นมากี่ปีแล้ว
เริ่มต้นมาถ้าเป็นชื่อร้านพนมเบเกอรี่เนี่ยเริ่มเริ่มต้นมาจะสามสิบปีแล้วค่ะ ตั้งแต่รุ่นคุณแม่ค่ะ
อืม
แต่ก่อนนี้เรายังไม่เป็นร้านอย่างนี้ค่ะเรายังทำแบบขายส่งอยู่เราทำขายส่ง
อ๋อเหรอ ขายส่งหมายถึงไงฮะ
หมายความว่ามีโรงงานสั่งมาออเดอร์ว่าวันนี้อยากได้ไส้นี้เท่านี้เท่านี้เท่านี้ชิ้นเราก็ทำส่งให้เขาให้ทันตามกำหนด
อ๋อ
ช่วงที่ทำขายส่งเนี่ยเราไม่มีเวลาอยู่กับที่บ้านเลยก็เลยมองหาว่าเราน่าจะเปิดร้านเอง
ทีนี้พอจากวันที่ทำขนมปังแบบเป็นเบเกอรี่แบบเป็นค้าส่งเนี่ยพอเราจะมาทำเป็นหน้าร้านอย่างเงี้ย
อือฮึ
มันเสี่ยงนะ
เสี่ยงค่ะเสี่ยงยอมรับว่าเสี่ยง
เพราะว่าอย่างค้าส่งเนี่ยคือเรามีลูกค้าเราแน่นอนอยู่แล้วแต่วันนี้พอมาทำเป็นหน้าร้านเนี่ยก็จะเป็นลูกค้าที่เป็นขาจรแล้วถูกไหมฮะ
เรามีลูกค้าใช่ ค่ะ
เราตัดสินใจยังไงอ่ะ
คือตอนที่คุยกันกับทางบ้านเนี่ยคือเราคุยกันทางครอบครัวค่ะว่า
ฮะ
เราจะเปลี่ยนดีไหม
เออ
หรือเราจะยึดแบบเดิมแล้วทำต่อไปเรื่อยๆอย่างนี้
ครับ
เราก็เลยตัดสินใจว่าถ้าถ้าเราไม่ลองเปลี่ยนแปลงเราก็ไม่รู้
ก็มาเป็นหน้าร้านอยู่ในปั๊มน้ำมันนะฮะ
ใช่
อยู่ในปั๊มน้ำมัน
กว่าจะหาจุดนี้ได้ก็ใช้เวลาเป็นปีเหมือนกันค่ะ
ทีนี้จุดสำคัญอยู่นี้นะครับคุณผู้ชมครับ เรามาเป็นหน้าร้านแล้วเราทำเบเกอรี่เพื่อขายคนปกติทั่วไปปกติเลย เมนูเด่นๆของเราคืออะไรครับ
ที่จะเป็นตัวที่ทำให้คนรู้จักร้านเราก็คือจะเป็นเปี๊ยะอัญชันนะคะตัวนี้ จะเป็นไส้ถั่วไข่เค็มค่ะข้างในจะอ่า
เดี๋ยวนะฮะ ขออนุญาตนะฮะคุณผู้ชมครับคืนนี้ใช่ไหมฮะ
หยิบเลยค่ะ ใช่ค่ะ
เปี๊ยะอัญชันอันนี้เดี๋ยวผม
ไส้ถั่วไข่เค็ม
สีเขาจะเป็นดอกอัญชัน
จะเอาน้ำอัญชันไปต้มแล้วก็มาผสมแป้ง
ถูกไหมฮะ อืม ใช้ดอกสดใช่ไหมฮะ
ดอกสด
แล้วก็ตัวนี้เป็นไข่เค็มอยู่ข้างในไข่เค็มเราใช้
ใช่ ใช้ไข่ไข่เป็ดค่ะ
ไข่เป็ด
ไข่แต่ไข่แดงอย่างเดียวเลย
ไข่แดงแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นพวก
จะเป็นถั่ว
ถั่วนะครับ
ค่ะแต่ว่าเราจะเอาไส้ไปอบเทียนก่อนไส้เราก็จะหอม
อืมขนมไทยเวลาทำเสร็จเนี่ยเวลาเขาอบเทียนเนี่ยมันก็จะเป็นกลิ่นควันที่คลุ้งอยู่ข้างในอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับอืมอ่ะมีขนมเปี๊ยะอันนี้แล้วมีไหนครับ
แล้วก็ที่คนรู้จักเราอันดับต่อมาก็จะเป็นตัวเคปเค้ก
แต่ละชั้นของมันเนี่ยคุณผู้ชมครับจะมีเป็นครีมอยู่แล้วก็เป็นแป้งบางๆพอกัดไปปุ๊บแป้งมันจะ แป้งมันจะเล็ดออกมานิดๆและตัวแยมสตรอเบอรี่เนี่ยมันจะปนหมดเลยนะฮะเพราะเวลาเราเคี้ยวเนี่ยมันจะคลุกทั้งหมดเลยวันนี้อะไรที่ทำให้พนมเบเกอรี่ประสบความสำเร็จครับ
อันดับแรกเลยก็คือความใส่ใจค่ะ ใส่ใจรายละเอียดของลูกค้า แล้วก็ใส่ใจในตัว วัตถุดิบที่เราใช้ในการผลิต แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการบริการของเรา เราไม่คิดว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นลูกค้าของเรา แต่คิดว่าเขาเป็นเพื่อนเรา เขาเป็นญาติเรา
นี่ก็เป็นเคล็ดลับนะฮะคุณผู้ชมครับของพนมเบเกอรี่ เราฟังดูเหมือนจะง่ายนะครับก็คือว่าในเรื่องของการบริการที่เรามองว่าทุกคนเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องแต่ทั้งหมดนี้เกิดจากการฝึกฝนและฝึกหัดนะฮะไอเดียไอดูครับเรามีไอเดียเรามีแนวคิดแล้วทีนี้อยู่ที่ว่าเราลองทำดูครับว่า เป็นไปได้จริงหรือเปล่าและตรงกับจริตแล้วหรือเปล่าแต่มีคนทำได้แล้วก็คือพนมเบเกอรี่ซึ่งนั่นหมายถึงว่าคุณผู้ชมท่านอื่นๆก็ต้องทำได้อย่างแน่นอนครับเปิดปิดกี่โมงอะไรยังไงครับ
ก็ร้านจะเปิด แปดโมงครึ่งนะคะ ปิด สามทุ่มครึ่งค่ะ
ทีนี้คุณเก๋ต้องบอกแล้วว่าสมมุติถ้าคนจะมาที่พนมเบเกอรี่เนี่ยเขาต้องมายังไงครับ
ก็ถ้ามาจากกรุงเทพนะคะ หรือว่าเลยจากฉะเชิงเทรามาก็จะเลยสี่แยกไฟแดงพนมมานะคะ เลยสี่แยกไฟแดงพนมมาแล้วก็ให้ชิดขวา แล้วก็พอเห็นป้ายโรงพยาบาลพนมกับ ทางขวามือเนี่ยเราก็อยู่เทิร์นหน้าโรงพยาบาลพอดี
ฮะ
จะอยู่ในปั๊มกังวานและบุตรค่ะ เป็นปั๊มเชลเดิม ปั๊มจะเป็นสีเหลือง ป้ายจะเป็นสีน้ำเงินข้างบนเขียนว่ากังวานและบุตรเข้ามาได้เลยค่ะ
อ่า อ่าหรือโทรมาสอบถามก่อนนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้ฮะไอเดียไอดูเราทำให้เห็นแล้วว่าวันหนึ่งถ้าเราจะมีอาชีพในฝันของเราเป็น เป็นคนทำเบเกอรี่และขายกาแฟ นะครับแต่ทำงานทุกวันนะฮะอยู่กับสิ่งที่เรารักมากที่สุดถามว่าเลี้ยงตัวเองได้ไหมคำตอบมีให้เห็นแล้วครับว่าทำได้จริงวันนี้ขอบคุณคุณเก๋ครับพนมเบเกอรี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ